สวัสดีค่ะ ปังมากลิซ่า BLACKPINK ต่อสัญญายาสีฟันแบรนด์ดัง รู้ค่าตัวถึงกับอึ้ง ยังคงไม่แผ่วนะคะสำหรับน้องเล็กของวงค่ะอย่างลิซ่าอย่างที่รู้จักกันค่ะว่าลิซ่านั้นเป็น brand ambassador ของยาสีฟัน Dentiste และล่าสุดค่ะทางแบรนด์มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับน้องแล้วว่าแต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปรับชมกันเลยค่ะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะหมดสำหรับลิซ่า ลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK นอกจากจะเป็น Global Brand Ambassador ระดับโลกแล้ว ลิซ่ายังเป็น Brand Ambassador แบรนด์ยาสีฟันไทยอย่าง Dentiste ก่อนหน้านี้ที่มีรายงานว่าลิซ่าได้รับค่าตัวจากแบรนด์ดังถึง 65 ล้านบาท และล่าสุดค่ะ 31 มกราคม 2566 ลิซ่าได้ต่อสัญญากับทางแบรนด์ในฐานะ brand ambassador เป็นปีที่ 2 และมีข่าวแว่วๆมาว่าค่าตัวต่อสัญญาครั้งนี้เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยค่ะ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงๆ เนื่องจากกลุ่ม K-pop รวมถึง BLACKPINK กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในสหรัฐอเมริกา โดยเชื่อว่าเป็นการดีกว่าที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ Make in Korea เพื่อเข้าสู่ตลาดสหรัฐ และผลิตภัณฑ์ Make in Korea นั้นได้เปรียบในแง่ของแบรนด์มากกว่าการรับรู้ แสงสุดพิทยานุกูล CEO ของสยามเฮิร์ตกล่าวว่าเราพยายามทำงานร่วมกับลิซ่า และลิซ่าก็ช่วยให้เราเพิ่มการรับรู้ถึงแบรนด์ เขากล่าวในช่วงวิกฤตโควิด -19 ยอดขายและส่วนแบ่งการตลาดเพิ่มขึ้นอย่างมากในบางตลาด มันอาจจะลดลงถึงระดับนั้น และนี่ค่ะก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทางแบรนด์ยอมทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเพื่อได้ลิซ่า BLACKPINK เป็น brand ambassador ต่อ ความนิยมของสาวๆ BLACKPINK นั้นกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และเป็นที่จับตามองของคนทั่วโลกค่ะ และนี่ค่ะก็เป็นสถิติที่แอดนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ